ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกหนึ่งวิดีโอครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาไป วัดหาขั้วขาของแผ่นชาร์จไฟนะครับ ของรถรุ่นนะครับ Yamaha Grand Filano นะครับ เป็น ระบบชาร์จไฟแบบ2เฟสนะครับ4สายนะก็คือ AC เข้า2แล้วก็ออก2ก็คือ ออกบวกลบนะครับแล้วก็เข้าเป็น AC 2 สายนะครับจะมีวิธีวัดหาอย่างไรนั้นเดี๋ยวเชิญติดตามกันได้เลยครับ
กางเกง
จะมาวัดหาขั้วขานะครับ
อ๋อยา
ขั้วขา
ซุป โซ่อะไรยา
เนี่ย ของแผ่นชาร์จนี่ครับ เราจะหาว่าอันไหนขั้วบวกอันไหนขั้วลบอันไหนไฟเข้านะครับ ก็ จะใช้มิเตอร์
5 บาทเอาไปก่อน
อนาล็อกนะครับรุ่นโบราณโบราณนะครับลองมา ทดสอบกันอันดับแรกก็สุ่มก่อนเลย
โอนมาดีกว่า
นะครับดูก่อน อันไหนขึ้นอันไหนไม่ขึ้นนะครับ
โอนให้200นี่ไงนะช้างโอ้โห
คู่นี้ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วลองสลับกัน
ทำก็ทำคนเดียวรถมันก็เข้า2,000
ลองสลับกันนะครับ
ค่าแรงเขา
โอเคนะคราวนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ
เชื่อม
เราแตะอันอื่นนะครับขึ้นไหม
ข้างล่าง ก็มันก็
ไม่ขึ้นนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับซ้ายมือด้านบนเป็นขั้วบวกนะครับส่วนอันนี้เป็นขั้วลบนะครับจริงไหมนะฮะลองดู
แกนะ
นี่นะฮะ
2,000เอาไปเลย
โอเคนะครับ อันนี้บวกอันนี้ลบอันนี้ไฟเข้า2ด้านอันล่างนะครับโอเค
คืออะไร
ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ วิดีโอการวัดหาขั้วขาของแผ่นชาร์จไฟรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ ต้องการใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอของผมนะครับถ้าหากดูแล้วนะครับ ถูกใจหรือมีประโยชน์มีสาระนะครับก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับขอจากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ